เอาละครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้เรามาอยู่ใน map เอ่อ Find the Bacon กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ Find the Bacon ได้กลับมาอีกแล้วโอ้โหคิดถึงเป็นบ้าเลย โอ้ไม่ได้เล่นตั้งนานไม่ได้เล่นมาประมาณสามสัปดาห์โอ้โหคิดถึงโคตร หลังจากที่ไม่รู้เป็นอะไรฮะ อยู่ๆก็ไม่มีเล่นเฉย แล้วก็กลับมาแล้วโอเค วันนี้มีตัวใหม่เพิ่มมาประมาณอ่าหกตัวนะครับผมไปเราจะไปหากันเลยรู้ที่หมดแล้ว โอเคตัวแรกอยู่ตรงนี้เลยง่ายๆ นี่ Bacon คอสเวิร์กเกอร์ Bacon โอเคตัวต่อไปให้พิมพ์ตรงนี้ อ่าพิมพ์ว่า bring bring me to the vote อ่ะฮะ แล้วก็จะวาร์ปมาแล้วก็จะได้ อะไรคือไลท์ Bacon มันแปลเป็นไทยอยากให้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ตัวต่อไปให้ เอ่อตัวนั้นสองตัวแล้วใช่ไหมตัวต่อไปอยู่ตรงนี้ นี่ ได้แล้ว emo Bacon เฮ้ยว่ากันเหรอ โอเคตัวต่อไปอยู่ในนี้ตึกสีเขียวนี้ตรงข้ามกับตึกสีฟ้า อยู่เอ่อให้เรามานั่ง โต๊ะตรงนี้ โต๊ะตัวตรงนี้ตรงนี้นั่งไปแล้วก็ลุกออกมา แล้วเราก็จะมายังห้องน้ำ มีกุญแจอยู่ในอ่างตรงนี้ให้เราเก็บไป โอเค เดี๋ยวมันเก็บยากจัง โอเคเก็บได้ละแล้วประตูห้องน้ำนี่ก็จะเปิดแล้วจะเจอ Bacon ที่อยู่ในส้วม ชื่อว่า Student Bacon น่าจะใช่ อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้ ปีนมามายืนบนหัวตัวละครตรงนี้เลยครับปีนมาอย่างนี้ ปีนลูกโป่งไป ปุ๊บ แล้วก็โดดไป ได้แล้ว เหมือน เป็นร้านค้าร้านขายผลไม้ ถ้ามองจากนี่ให้เรากดสับปะรดอันที่ สามตรงนี้ ตรงนี้ที่สามนี้กดเข้าไป เจอแล้ว Pineapple Bacon Bacon สับปะรด เจอครบหมดแล้วโอเคคลิปนี้มาวัดไปไปโอเคคลิปนี้ไปละเจอคลิปหน้าครับผมอย่าลืมคลิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับคลิป ไปแล้วนะ พูดอะไรวะเมื่อกี้พูดไม่รู้เรื่องเลย